สวัสดีค่ะตอนนี้เราเดินไปโรงเรียนกันนะคะฝนก็ตกนีดูบรรยากาศน,นะคะตอนเช้าเช้าวันจันทร์ฝนตกตลอดเลยโซฟีเวทคอมเมามีพลสโซฟีคุณพูดเรื่องนี้ก่อนไหมันรู้แต่ฉันอยากจับมือคุณตอนที่เราเดิน รถเยอะนะคะตอนเช้าโซฟี Sophie, stop please คนมาไม่แฮนด์ please มาฟิวคนโซฟีแฮนด์ please right look left look right come on s o be nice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  come on quick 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 that's it m m m o Yes told hold e to your y but not who make hold Be nice please Sophie say hello hello y e a h people watching you Be nice please อันนี้ที่ทางไปโรงเรียนนะคะตอนเช้าเดินจากหน้าบ้านมาเดินไปตรงโน้นก็ได้นะคะแต่ว่ารถมันเยอะเลยไม่ชอบอเลยต้องเดินมาทางนี้ ทางบ้านคุณตอนเช้าค่ะอันนี้ประมาณ8ปดโมงครึ่งนะคะฝนก็ตกตกรินตกริน HELLO smiling before p o t o shoot not get moody it's n o good to get moody good morning น้าตีนี่นีตี <laughs> <laughs> Hello, crazy granddad. Hello, sweetie. Katie's <laughs> <Hating his> friend. <laughs> Where's the baby gone? Hmm? The baby's gone. Okay, we want to pick it up then. But the baby is over there. I'm yeah. I get oh, tired. That's a log average. Hmm? อันนี้ก็เป็นหน้าโรงเรียนแล้วนะคะป้ายพ้อฟ้านี่ก็โรงเรียนแล้วเจอกันใหม่ค่ะโซฟีเซ่เจอกันใหม่ค่ะโซฟี เจ๊แล้วเจอกันไหมค่ะ to เยี่ยมเจอกันไหมค่ะเจอันใไม่ค่ะ